การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า กันหน่อยนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยหนักพอสมควรเลยนะคะทำให้อันดับการติดเชื้อของรัสเซียเนี่ยไปอยู่แค่รองสหรัฐอเมริกา ก็คือมีคนติดเชื้อสูงสุดเป็นอันดับที่สองของโลก สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยนะคะก็ปรากฏว่าคนติดเชื้อรวมเนี่ยทั้งหมดเนี่ยทะลุ สามแสน เรียบร้อยแล้ว สามแสนแปดพันเจ็ดร้อยห้า คนด้วยกัน เสียชีวิตไป สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง คนนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปคือก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่ถึงแม้ว่ายอดผู้ติดเชื้อเมื่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาจะอยู่ที่ประมาณ แปดพันเจ็ดร้อย กว่าคนนะคะ ตอนนี้เขาก็มีการล็อกดาวน์เนี่ยมานานถึง แปด สัปดาห์แล้วสำหรับในพื้นที่กรุงมอสโก ซึ่งถือว่าเป็นศูนย์กลางการแพร่ระบาดนะคะ ในขณะเดียวกันทางฝั่งของดรเมลิตา วูชโนวิช คุณผู้ชมเป็นผู้แทนของรัสเซียประจำองค์การอนามัยโลก ก็ออกมาวิเคราะห์สถานการณ์การแพร่ระบาดในรัสเซีย คือทางฝั่งของดรเมลิตาเนี่ยก็มองนะคะว่าสถานการณ์ในรัสเซียตอนนี้หลังจากที่มีคนติดเชื้อพุ่งสูงขึ้นไป ตอนนี้เหมือนเข้าสู่ระบบที่เป็นเสถียรภาพแล้ว เริ่มนิ่งแล้ว
ครับแต่ว่านิ่งเนี่ยของรัสเซียนั้นก็ยังมียอดผู้ติดเชื้อวันหนึ่ง
อืม
แปดพัน เก้าพันคนนะฮะ
ใช่ใช่ยังเยอะอยู่
คำว่านิ่งของรัสเซีย